อ่ะ <coughs> ฮัลโหลฮัลโหลท่านผู้ชมโอเคครับมาสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมเหมือนเดิมนะครับหยองเองในช่องโคตรหยองครับกับปั่นยูก็ดู นะครับในสัปดาห์นี้ยูทแรกของเรานะครับผมยูทนี้นะครับจากคุณแม็กใช่หรือเปล่าวะเดี๋ยวเช็คชื่อก่อนนะถูกยูทป่ะวะเนี่ย ภาคหลังนี่ตะเกะตะกะนะครับถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะครับมั่วซั่วตัวเหลงเหมือนกันนะครับอ่ะยากุซ่านะครับจากคุณแม็กท่านผู้ชมนะครับผมแล้วแป๊บนึงนะ มาถือว่าเป็นยูททุนน้อยหรือเปล่าอีกหนึ่งยูทถือว่าได้อยู่นะครับไม่ได้มีวิธีการลงการเล่นอะไรนะครับผมแล้วก็เอามาให้ผมเล่นให้ก็เอาเจอทุน700เนาะ ผมจะเล่นตามที่ผมเคยตามที่ผมเล่นลงในช่องเลยนะตามสไตล์ของผมเลยแล้วกันนะครับผมขอเปิดที่เบ็ด5ก่อน56แล้วกันนะครับ อ่ะแล้วก็ไม่ได้บอกด้วยเนาะว่าได้เท่าไหร่ถ้าผม ไม่ได้กำหนดใช่ไหม ถ้าผมจะเอาผมก็จะประมาณสัก อะไรอ่ะคุณผู้ชม1,500 2,000นี้ก็พอแล้วเนาะ ได้สัก1,500 2,000ก็พอแล้วเบ็ด5ไปก่อนนะผู้ชม เบาๆเน้นหมุนนานหน่อยแล้วกันวันนี้ ผมปั่นทุกทุนเลยนะครับทุนมากทุนน้อยได้หมดท่านผู้ชมนะขอส่งเข้ามา สุ่มนะครับแล้วก็เวลาเนี่ยเดี๋ยวเวลาผมปั่นเนี่ยท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวขอแจ้งอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ มันเกิดขึ้นตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับเวลาผมปั่นอย่างเงี้ยนะครับถ้าจะอยากจะเพิ่มทุนต้องทักมาให้ผมทักมาหาผมก่อนแล้วให้ผมตอบก่อนนะไม่ใช่ว่าอยากจะเพิ่มทุนแล้ว เติมเพิ่มเข้าไปเลยว่าในคลิปยอดเครดิตมันจะเด้งขึ้นนะครับอันนั้นมันคนจะทำให้ทุกคนงงแม้กระทั่งตัวผมด้วยผมก็งงเหมือนกันนะครับในสัปดาห์ที่แล้วที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเพราะงั้นก็ นะครับ ปั่นด้วยคนดูเนี่ย <laughs> นะ ถ้าทุนเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละผมว่าไม่ต้องแบบไปเพิ่มอะไรมันหรอกนะครับ โอ้ นี่กระดาษเบ็ด5ยังเงียบกริบเลย ยากุซ่านี่ผมก็ว่าจะเล่นเหมือนกันนะเอาจริงเนี่ย ถ้าคุณแม็กไม่ได้เอามาเนี่ยผมก็ว่าจะ จัดอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าได้เล่นของยูทคนดูก่อนก็ลองดูนะครับ ผมเบ็ด5ไปก่อนนะครับ วันนี้ถามว่าผมเฮงไหม ไม่เฮงนะครับ อันนี้ผมก็ย่อยยับเหมือนกันนะผมเล่นกาเนชาฟอร์จูนผมเติมไปเยอะนะครับ7-8เติมโอ้โหกว่าจะแตกมันก็ไม่คุ้มนะครับไปเสียซื้อไปเรื่อยอีก โอเคเดี๋ยวแจ้งกันหน่อยท่านผู้ชมนะช่วงหลังๆนี่ YouTube ผมโดนเดือนบ่อยนะครับเพราะฉะนั้นผมจะอาจจะเฉลี่ยการลงช่องอันลงคลิป ในช่อง X2 นะครับในช่อง X2 นะในช่องหลักเนี่ยลงอาจจะลงปกติในช่องหลักเนี่ยโฟกัสไปเลยว่าลงปกติแต่ในช่อง X2 ช่องโคตรหยองรีเทิร์นนะครับโคตรหยองตัวจริงเสียงจริงเนี่ยผมจะเฉลี่ยการลงนะครับ กำลังคิดอยู่ว่าจะทำไงนะครับอาจจะเอาคลิป วันนี้ลง X2 พรุ่งนี้ลงรีเทิร์นวันต่อไปลงตัวจริงเสียงจริงอะไรอย่างนี้นะครับก็วนๆกันไปอย่างนี้นะครับแต่ว่ายึดช่องหลักเป็นหลักไว้ก่อนนะก็คือช่องหลักเนี่ยลงปกติ3คลิปอยู่แล้วนะครับ <coughs> โอ้ย เอาฟรีให้หน่อยได้ไหม แม็ก คุณแม็กทำไมมันดู เงียบเหงาขนาดนี้ หรือว่า โอ้ อืม เฮ้ยดีนะมันเข้าฟรีมาลุ้นกันตรงนี้ ไหนวะ <coughs> นี่คือ free game bet 5นะของยากุซ่านะครับผมแหม่งซ่าได้ใจจริงๆว่ะผมขออนุญาตเพิ่ม bet แล้วกันนะคุณแม็กนะ ผมว่าเราต้องวัดกันที่ bet ที่เพิ่มขึ้นนะครับนะผู้ชมนะขอ bet 9เลยแล้วเราจะได้9ไปข้างหน้านะไป อีเหี้ยแม่งแบบกว่าจะเข้าฟรีได้น้ำตาจะไหลน้ำตาจะเล็ด ว้าว
おい、
เอา
覚悟はできてるか？
คือถ้าหมุนสุดท้ายมึงไม่มาเนี่ยไม่ได้แล้ว
俺にかなうわけがない。
เดี๋ยว ก่อนที่เราจะกดนะครับท่านผู้ชมนะ
<laughs> 俺の刀には
เราลุ้นมือสุดท้ายนี่แหละมา
情けはない。
800ตอนนี้ ไม่ตัวแพงๆให้หน่อยวะ
素晴らしい結果だ。
โอ้ฟื้นนะครับอย่างน้อยก็ฟื้นนะครับผมไม่เสียตอนนี้ไม่เสียขออนุญาตเพิ่มเบ็ดสู้เพื่อความมัน กันหน่อยแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ บาทเดียวเองเหรอวะเอามีเศษให้ไหมโอ้โห เบ็ด20ไว้ก่อน เอาเบ็ด10พอเพิ่มบาทหนึ่งก็ยังดีนะป่ะ เอาอย่างน้อยฟื้นไว้ยากุซ่าเราครับอีกหนึ่งยูสซื้อฟรีนะผู้ชมฝากรอติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ
わあ、覚悟はできてるか。
คือจะบอกว่าทำไมไม่ bet 20ไปเลยวะ ถ้าผมรู้ผมก็ bet 100ไปแล้วล่ะ <laughs> มา คือผมบอกเลยนะ1,700ใช่ไหมถ้าถูกจะเป็นสัก 1,500 1,500 ขึ้นไปเนี่ยผมว่าก็โอเคแล้วนะครับ1เท่าตัว ได้ไหมแค่นั้นแหละ ใจร้ายจัง ไอ้หนุ่ม คูณเยอะอยู่ที่ว่าจะเข้าไหมท่านผู้ชม คูณเยอะอยู่ที่ว่าจะเข้าไหมท่านผู้ชมวายมีตัวแพงๆหน่อยตัวแพงๆหน่อย
雑魚が俺に勝てると思うな。
อีก3 หมุน ผมขออีกสัก500-600ให้คุณแม็กได้ชื่นใจ เราจะได้ออกกันตรงนี้ โอ้บ่ออกเด้บ่หอด1,500นี่โอ้
見事だ。よくやった。
มันกดดันตรงนี้แหละ กดดันตรงที่เราต้องเล่นต่อนะฮะ อ้าวมีอีก เอาฟรีอีกว่ะ กลายเป็นว่ายุคนี้เนี่ย เข้าฟรีบ่อยมากนะถ้าผมแม่งเบ็ดวัดใจไปแล้วมันน่าจะ บึ้มบั้มไปแล้วปะ มันก็เห็นหลายคนบอกว่าเวลาผมเล่นเนี่ยผมเล่นแบบ สไตล์ผมเกินไปคือใจร้อนใส่เลยในช่วงบางครั้ง ผมลองเล่นผมจะไล่เบ็ด10ต่อไปสักพักก่อน ครับ คือเวลาปั่นยูคนดูเนี่ยคนดูสามารถที่จะให้ผมเล่นให้เลยตามใจผมหรือ <coughs> เอาแบบที่ท่านผู้ชมชอบก็ได้นะครับผมมาให้ก็ได้หมดเลยท่านผู้ชมเนี่ยถ้าเป็นผมเนี่ยไม่ใช่ยูทุนดูหรือยูผมนะยูใครก็แล้วแต่คือถ้าผมเล่นจริงๆเนี่ยจบ4หมุนเนี่ยผมก็จะไปเบ็ด20ใช่ไหม แต่พอมีคอมเมนต์ที่แบบว่าผมอันนี้อย่างนั้นอย่างนี้คือไม่ใช่นะครับ ผมก็ กล้ากลัวอะไรทีนี้ ผมควรที่จะ bet 20ไหม เห็นไหม พอคนดูมาคอมเมนต์ผมก็กล้ากลัวผมก็จะแบบก็จะเล่นอยู่อย่างนี้แหละท่านผู้ชมเห็นไหม จริงๆผม bet 20ไปนานแล้วถ้าเป็นแบบว่า นั่นแหละถ้าผมไม่กักไม่กล้าไม่กลัวไม่แบบยิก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 อะไรเนี่ย หรือว่าเราควรจะไปนะผู้ชมนะครับตอนนี้เราบวกมา300นะก็ไม่รู้จะบวกทำไมใช่ไหมล่ะ รอ ผมก็กลัวว่าเราเพิ่ม bet แล้วมันจะไม่มาเหมือนกันอันนั้นก็กลัวเหมือนกันนะครับแต่พอเราไม่เพิ่มสักทีเราก็ไม่ไปไหนเหมือนกันนะครับกินซึมเหมือนกันท่านผู้ชมนะเพราะงั้นอาจจะจังหวะนี้แหละผมอาจจะต้องใส่ bet 20ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับเผื่อแบงค์ bet มาวะ เผื่อฟรี bet 20มา โอเค เพิ่ม bet Let's go มาครับเหมือนการเริ่มต้นใหม่เลยนะเอาจริง ถ้าเข้าฟรีนี่ทีเด็ดเลย แม่งเสียดายตอน คือยูเนี้ยได้ฟรีเยอะ นะครับแต่เสียดายที่แบบว่า ฟรีที่ได้นั้นไม่ได้อยู่ในจังหวะที่เราเพิ่ม bet หรือเป็นจังหวะที่ ว่าจังหวะที่ดีเท่าไหร่นะครับ ก็เลยมันไม่อยู่ในจุดที่แตกนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นการที่แบบว่าเสียเกือบจะหมดแล้วเข้าฟรีแล้วแตกขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ยจังหวะนั่นคือจังหวะไม่ดีนะ เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย scatter 2นะจังหวะไม่ดีมีหลายแบบนะครับ แบบว่าอู้แตก super super mega win แต่ว่า กลับมาเท่าทุน นึกออกไหมอันนั้นคือจังหวะไม่ดีคือแบบเติมมา1,000เล่นเหลืออยู่100แตก super mega win ปึ้งกลับไป1,000อันนี้คือจังหวะไม่ดีนะครับ ไม่โอเค จังหวะดีคือหมุน2หมุนเติมมา1,000หมุนไม่กี่หมุนแล้วปุ๊บหมุน2 3หมุนปุ๊บ big win ปึ้งขึ้นไป1,500นี่จบเลย <laughs> นั่นคือจังหวะที่ดีนะครับ เล่นสล็อตเนี่ยจริงมันก็มีจังหวะของมันเหมือนกันนะ อย่ามองข้ามไอ้จังหวะนี่แหละสำคัญนะครับ ซึ่ง ใครจะดวงดีจังหวะดี ของใครของมันไม่เหมือนกันนะครับบางคนเพิ่ม bet อยู่ดีๆแตกปึ้งไปเลยก็มีบางคนเพิ่มตามปึ้งไม่เลยไม่เข้าเลยหายก็มีนะครับผู้ชม เนี่ยอย่างเงี้ยจะเข้าฟรีแล้วเนี่ย อย่ามาอย่ามา มึงรู้เหรอหยองกูไม่ได้รู้กูก็เดาเหมือนกัน ไป
やるしかねえ。
เขาแม่งเข้าฟรีขนาดนี้แล้ว ยังไม่แตกอีกนะ จะว่าเป็น เมื่อไหร่ วันไหน วันนี้หรือพรุ่งนี้ โอ้โห แมวนี่ ไกลจัด โอ้ มีเกม
見事だ。
เป็น20เล่นเบ็ด10ยังดีกว่า รอก่อนเด้อยุทธที่2เด้อซื้อฟรีนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับยุทธนี้ถือว่าไถได้นานมากนะครับอยู่ได้นานสุดๆว่ะ ยุทธนี้อยู่นานมากนะ หรือว่าเป็นเพราะผมไม่กล้าเพิ่มเบ็ดตอนช่วงแรกหรอ อุ้ยแต่ว่ามันก็ มันมีเขาคงจะแตกนะจริงๆอ่ะ มันติดอยู่มันเหมือนแบบมันคอขวดอ่ะมันอยู่ตรงคอแล้วเนี่ย มันยังอยู่ทุนไม่เสียไม่ได้ไม่เสียนะ ขออนุญาตเบ็ด30หน่อยดิ ขอฟรีเกมแบบผีผัก นี่ไง นี่ไง เอาเลยลูก ผีผักมานะ
これが実力の差だ。覚えておけ。
มันต้องอย่างนี้ปะ ผักอีกทีนึงไป ผักอีกทีนึงไป ผักอีกทีนึงไปพอละพอละ <laughs> โอเคเอาจริงๆนะยุทธเนี้ยผมตอนผมเล่นเนี่ยตอนนี้นะผมรู้สึกว่ามันยังไปต่อได้มันยังรู้สึกแบบชุบชับชุบชับมันยังแบบมันเข้าดีอ่ะ ถึงแม้มันจะไม่ได้แตกนะแต่ว่ามันไม่เสียนะครับแล้วมันก็ยังแบบว่าน่าเล่นอยู่นะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าทุน700มา1เท่าตัวผมเลิกให้แล้วกันนะครับเอาไปต่อทุนกันต่อนะครับแต่จริงๆผมอยากเล่นต่อนะ คือใจผมอยากจะเบ็ด30เนี่ยซัดต่อเลยนะชับชับชับคือถ้าเป็นของผมนะผมจะซัดต่อเลยหมดก็หมดช่างมันคือแบบรู้สึกว่ามันมาแล้วอะรู้สึกว่ามันกำลังมาเลยอะ จริงๆผมรู้สึกอย่างนั้นเลยนะรู้สึกว่าไอ้เหี้ยฟรีก็เข้าถี่ถึงมันจะไม่แตกก็เถอะแล้วก็ combo เวลาเพิ่ม bet combo มันก็ยังโผล่มานะครับ อะแต่ว่าก็เอายินดีด้วยแล้วกันนะครับ1เท่าตัว นะครับจากทุนที่ให้มานะครับอาจจะไม่ได้เยอะนะผู้ชมนะครับแต่ว่า ก็ยินดีด้วยเดี๋ยวเอาไปต่อทุนแล้วกันนะครับคือผมเล่นมาเนี่ยไม่ใช่เวลาน้อยๆนะ18นาทีนะยุทธนี้ป่าโท โอ้ผมคือเล่นทุนน้อยทุนได้นานขนาดนี้อ่ะเดี๋ยวผมไปต่อยุทธหนึ่งซื้อฟรีนะครับยินดีกับยุทธนี้ด้วยเอาไปต่อทุนหรือจะถอนจะต่อทุนก็แล้วแต่เจ้าของยุทธแล้วกันนะครับยินดีด้วยนะครับ ไว้ อ่ะมาต่อยุทธที่2อ๋อเดี๋ยวไม่จอมเป็นอย่างนั้นแป๊บนึง แกมาต่อกับยุทธที่2นะครับของสาวถ้ำ ไม่ใช่ของปั่นยุทธคนดูในสาวถ้ำแหมพูดสลับกันเลยปั่นยุทธคนดูของในวันนี้เรามี2ยุทธนะครับมายุทธหนึ่งจากคุณแจ็คนะครับคุณยุทธนี้บอกเลย 1,500 ไม้เดียวพี่จัดไป แหมจะแก้แค้นให้ผมนะครับหรือจะโดนย้ำแค้นเขาบอกว่างั้นนะครับผมไม้เดียวเติมมา 1,500 ไม้เดียวมันเบ็ดเท่าไหร่ มันไม่ได้นะครับ 1,500 เนี่ย มันจะต้องได้แค่ 1,400 เนาะไม้เดียวมากดเลยกดเลยจบๆคุณผู้ชม เอา เก็บไว้ให้100
<laughs>
โอ้ ยิงฟรีในฟรีให้ดูด้วย มันไม่เข้าหรอกท่านผู้ชมนะครับผมบอกว่านะ แบบว่า ไอ้ซื้อฟรีนี่เป็นการฆ่าตัวตายของการเล่นสล็อตอย่างหนึ่งเลย ว่าไปนั่นโอ้โห2นับ1นับ1นับ1นับ0ไปเจอกันในคลิปต่อไป สุดจัดปะล่ะ อย่าหาทำอีกนะครับอ้าวโอเคครับท่านผู้ชม20นาทีแล้วว่าคลิปนี้ไปสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับบ๊ายบายครับเจอกันครับ